ยามหิวค่ะเพื่อนจ๋า ไปจ้า วันนี้สาวอิ๋วพาเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ที่ซอยสุภาพงษ์ 3 จ้า เส้นศรีนครินทร์นะคะ ใครอยากรู้พิกัด เดี๋ยวเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เข้าไปภายในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ผักสดเขาจะมีให้เราหยิบเลย หยิบจานแล้วก็หยิบผักสดนะคะ อันนี้ของคู่ใจของแซ่บค่ะ พริกค่ะ สาวอิ๋วชอบเป็นอันดับหนึ่งเลย พริกขั่วเขาจะมีให้เราหยิบแบบนี้เลยนะคะ เข้าไปก็เลือกที่ประจำได้เลย อยากนั่งตรงไหนเลือกตรงนั้นได้เลยจ้า สาวอิ๋วสั่งวุ้นเส้นค่ะ วันนี้มากับวุ้นเส้น บอกเลยว่าตอนนี้ช่วงนี้ขาขึ้นของวุ้นเส้นเขาค่ะ ชอบทานวุ้นเส้นเป็นพิเศษจ้า นี่นี่มาแล้ว บอกเลยว่าน่ากินแล้วก็หอมมากๆ จ้าเพื่อนจ๋า ไป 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 โอ้ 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 ไปค่ะ ไปเริ่มกินกัน ก่อนอื่นก็ปรุงก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า สาวอิ๋วก็จะปรุงพริกเผา ใส่รสแซ่บๆ จัดๆ น้ำส้ม พริกป่น แล้วก็น้ำปลา ที่สำคัญขาดไม่ได้นี่เลยค่ะ ซอสพริก ซอสภูเขาไฟค่ะ สาวอิ๋วเรียกเองนะคะ ซอสภูเขาไฟ แต่ว่าที่อื่นเรียกว่าซอสพริกนั่นเองจ้ะ อันนี้อาจจะแปลกสำหรับคนอื่นนะคะ แต่ว่าสาวอิ๋วเองไม่แปลกค่ะ เพราะว่าที่บ้านสาวอิ๋วเองจังหวัดหนองคาย ก็รับประทานอย่างนี้จ้ะเพื่อนจ๋า นี่ มากินคู่กับผักแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากๆ พริกจิ้มกับกะปิ คนอื่นอาจจะแบบว่าแปลกจังเลยสาวอิ๋ว แต่บอกเลยว่าที่บ้านสาวอิ๋วเป็นเรื่องธรรมดามากๆ มากๆ ค่ะ และนี่มาม้วนผักใส่กับพริก ใส่กับโหระพา ใส่ถั่วงอกนิดหน่อย หยิบพริกใส่สัก 4-5 เม็ด โหย นี่นี่ค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเข้าปากไปพร้อมกับผักที่เราม้วนไว้แล้ว จิ้มกะปิคำโตๆ บอกเลยว่าฟินสุดๆ จ้า กินกินม้วนม้วน กินกินม้วนม้วน บอกเลยว่าพริกสาวอิ๋วกินไปแล้วไม่ต่ำกว่า 20 เม็ดจ้ะเพื่อนจ๋า วันนี้จัดเต็มค่ะ มาร้านนี้สาวอิ๋วจะไม่พลาดเลยกับพริกนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบชอบมากๆ ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ใครไม่เคยลองทานลองชิมดูนะคะ แต่คนอื่นอาจจะแปลกนะคะ แต่ว่าสาวอิ๋วไม่แปลกเลยค่ะ อันเนี้ยคือแบบว่าทานก๋วยเตี๋ยวทีไรจะต้องมีพริกกับกะปินี่แหละค่ะ ใครๆ ก็บอกว่าสาวอิ๋วแปลกค่ะ แต่คือเราเคยทานมาตั้งแต่เด็กนะเพื่อนๆ เนาะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติค่ะ ทานเผ็ดได้แบบไม่ยั้งเลยเพื่อนๆ จ๋า และที่สำคัญมาร้านนี้นะคะ ชอบขาไก่เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าขาไก่ของเขานะคะจะตุ๋นเปื่อยพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า เลือดนะคะฉ่ำๆ ออกหวานๆ นิดนึงค่ะ ไปค่ะ กินกันยาวๆ เลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า มาแล้วจ้า ของที่สั่งเพิ่มก็คือส้มตำ ไม่น่าเชื่อว่ามาคนเดียวก็ทานได้นะคะ ทั้งส้มตำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ คือทานไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าเราอยากทานไงเพื่อนจ๋า ก็เลยมาจัดเต็มหน่อยค่ะ ส้มตำของเราวันนี้ก็สั่งตำปลาร้าค่ะ เพราะว่าสาวอิ๋วไม่ทานปูค่ะ ก็เลยสั่งแค่ตำปลาร้ามาค่ะเพื่อนจ๋า แซ่บ นัวอร่อยต้องที่นี่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงหนวดค่ะ เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขามีส้มตำ มีข้าว มีอาหารตามสั่ง มีหลายอย่างเลยเพื่อนจ๋า ใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ ลองแวะมาสั่งทานได้นะคะ ร้านนี้ทำอร่อยทำถึงค่ะ และที่สำคัญได้เยอะมากๆ บอกเลยว่าเนี่ยส้มตำจานนี้นะ เต็มจานพูนๆเลยเพื่อนจ๋า ตอนเขามาส่งนะยังนึกเลยจะทานหมดไหมเนี่ย นี่นี่ ชิมเข้าไปแบบนี้ นี่คำโตๆแบบนี้บอกเลยว่ามันฟินมากๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า มามา ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าว ใครที่ยังไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยว ใครที่อยากทานเหมือนสาวอิ๋วมาจ้ะ จัดเต็มที่ร้านนี้เลยนะคะ ร้านลุงหนวดก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ทานกันไปยั่วๆแบบนี้เลยจ้า ใครจะทานแบบสาวอิ๋วก็ไม่ได้ผิดกติกานะคะ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ค่ะ สามารถทานได้จ้า มามา ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยว ควบคู่ไปกับส้มตำ เราจะทานไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าเราจะอิ่มนั่นเอง แน่นอนว่าวันนี้นะคะ สาวอิ๋วทานคนเดียวค่ะ จะบอกเลยว่าทั้งม้วนผัก ทั้งกินพริก ทั้งกินก๋วยเตี๋ยว ทั้งกินส้มตำ มันฟินสุดๆเพื่อนๆจ๋า อร่อยมาก